สวัสดีครับ FC ของสถาปนิกสมพร ก็ได้มีคนคนหนึ่งเขาได้พูดถึงคนคนหนึ่งอีกนะครับ เราลอง มาฟังดูนะครับว่าเขาจะพูดถึงคนคนนั้นว่ายังไง เป็นเรื่องที่ดีแหละ ถ้าสถานีสมพรนำเสนอเนี่ยนะครับผม ลองฟังดูนะ ฟังเลย
ครับก็เป็น คลิปอีกคลิปหนึ่งที่ จะพูดถึงพระชัยวรมันที่7ทรงพรนะครับ ในเรื่องของ การที่มีการสนทนาการใช้ถ้อยคำที่สุภาพอ่อนโยนนะครับ สุภาพเรียบร้อยนะครับ เป็นตั้งแต่ผมรู้จักเขาตั้งแต่2535นี่ก็ 33 ปีแล้วที่รู้จักเขาไม่เคยพูดคำหยาบ เช่นที่คนเขาชอบพูดกันเช่น ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้ห่าไอ้ควยอย่างเงี้ยไม่เคยพูดนะครับทรงพรก็จะพูดกับ ครับผมครับครับผมครับเป็นไงครับอ๋อครับครับได้ครับผมอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งปกติแล้วคนเป็นเพื่อนกันส่วนมากก็จะคุยกันภาษา หยาบคายทั่วไปเพื่อนอะเนาะเช่นเฮ้ยห่าเอ้ยไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเฮียเอ้ยทำนี้ได้ไงเฮียอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนะ แต่พระชัยวรมันที่7ทรงพรจะไม่พูดนะครับจะไม่พูดคำหยาบ ใดๆนะครับมา30กว่าปีที่ผมรู้จักก็คงจะเป็นตั้งแต่เขาเกิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ น่ายกย่องเอาไปทำเป็นตัวอย่างให้เยาวชนเนี่ยได้ทำเป็นตัวอย่างที่เป็นใช้ด้วยคำที่สุภาพ นะครับพูดจาไม่มี ไอ้ควยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ห่านี่ไม่เคยพูดนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีคือเขาจะพูดครับครับผมครับครับได้ครับครับผมครับ อะไรประมาณนั้นครับครับเราติดตาม คลิปของเจ้าชายวรมันต่อไปนะครับครับผมครับ